เอาลงข้างนี่ครับ มึงยังหนาวนะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่ยซาวด์ร้อยเอ็ดครับ วันนี้
เสนอคำว่าโอ้เธอเลย
จะพาไปดูครับ โอ้เทิร์นเลยบ่
เนี่ย
จัดระเบียบสังคมไปเนี่ย
เออ
มันสิเลี้ยงเท่าใดเนี่ย
ต้องเอาเพื่อน
โอ้
ยังไงเดี๋ยว มียังไง
ไรบางทีล่ะ อันนั้นมันเท่าใดเด้อ
สิบสองแล้ว
อยู่หัน
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สี่สามสิบสอง สิบแปดใบ
ทำไมมือได้เนี่ย
เห็นบ่
เอาสี่แถวเมื่อเดียวขึ้นสามเอาสี่เหรอ
อันสี่มันวะ หนึ่งสองสาม
เนี่ยหา
แปดเออผมมีเงาแปดเลยบ่วะ
ห้าหกแถว เลี้ยงหก เลี้ยงหกลงตัวสี่ห้า หกเออนี่เห็นบ่นี่ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องสวัสดีทีมงานครับ
เนี่ยเสียงดู
อ่ะ
โยมคางไหมเออเออเออถึงแล้ว
มีบางท่านนะครับ ขอกันเข้ามา
โอ้นี่ของแท้ว่ะ
สมัครคนบอยครับ
ดอกนักว่ะนี่
อยากเห็น ตู้มือสองครับที่ว่าจะขาย
นัก
เฮ้ย
ฮะ
สมัครคอนวอยครับ
สามสั้นสิ
สามสั้น
นั่นจะเอาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดอกนี่ยังวะเนี่ยอันนี้แปดอันนี้ยังนี่
อันนี้ Challenger นี่
แมนอยู่บ่
อืมนักนักนี่
สงสัยท่านเจอข้างล่างหมดเลยเนาะ โอ้เดี๋ยวเอาเอาไปซะก่อนเดี๋ยวต่อสายเอา
แต่ว่าคือนี้ ว่าอยู่
ตู้ซัมมาปีครับดอกไส้ทั่วทีบทั่วแดน
สมัครคอนวอยครับสองท่านนี้จะออกแล้วนะครับ
โอ้ยหมอดจอลำโพงหมดแล้วครับพี่น้อง
เป็นคนละสูตรเลย
พวกน่ะกองจุ่มกลุ่มเลย
ของจุ่ม
หนูห้างหนู
เลย
หมอดจอ
มอดจอ
<laughs> โอ้ยบ่ได้ออกงานนำเพิ่นจักเที่ย
คือเราไปไหน
แม่งอิหยังเนี่ยมีฮอดหางหนูตินั่นน่ะ อย่าว่ามันคาบเข้าไปอีหลีว่ะ แม่
โอ้มันมันใครมันมันใครมันมันออกลูกได้สิบเทียแล้ว
มัน มันเข้าป้องใดล่ะฮะเนี่ย มันคือเข้าไปได้
ขอท่านดับเลย
ฮะ
เดี๋ยว
หนูน้อยเข้าไปอยู่ในหันบ่
หนูหน่อยนอนนั่ง
แม่มันคักบ่กูบัดนี้
เป็นระเดอะไรหนูแล้ว
เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้แม่งขี้หนูกองจุ่มกุ้มเลย
เอา
งานเข้าแล้วครับ
เอ๊ะมือหนึ่งคือพอสูดดากอีก
มันมันจะสู้ด่า
เอาคืออุ้มจั่งซั้น
อยากมันพักไว้อุ้ย อันนี้คาแรคเตอร์ดิ
นี่ครับ พวกนี้ครับที่ว่าจะขายครับ ตามสภาพครับ
โอเคตอนไหนใจเกินได้ป่ะพี่
ไม่หัก อันนี้คือ เวลาขนนะครับ ขนย้าย ก็มีถลอกบ้าง คือสีมันบางครับ ใบละพันห้าครับ ไปสภาพนี้เลยครับ ท่านใดที่สนใจก็ ลองสอบถามทักเข้ามาดูได้นะครับ เน้นรับเองนะครับ ไม่ส่งครับ นี่มีหนึ่งสอง สองใบ จักใบวะ ประมาณ
ขนเองเลยนะครับ ไม่ขนให้นะครับ
ประมาณสองใบสามใบประมาณนี้แหละครับสี่ใบนี่แหละ ไม่แน่ใจผมต้องดูก่อนครับ ขายตามสภาพครับ
จมหลักไหม จมใจไหม
จะหนีบมือคอย
อันนี้ช่างทำครับ เข้าไม้เข้าอะไรก็เนียบครับ มีตำหนินิดหน่อยก็คือนี่ครับมันแตกขอบ ขอบมันแตกครับ แค่นั้นเองครับ ไม่ถาบไม่อะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอชม ว่ามันจะ มีเสียงถาบมีอะไรไหม นี่จะไปเล่นสดครับโอ้ยนี่หนูเขาของข่อยละ เอามันเข่าได้ยังไงวะ อย่าว่ามันกัดไม่สวาดเด้อ
ห่วย
เอามันเข่าป้องได้เอาหนูเอาเนี่ย
ไม่แท้ดินี่
ฮะนี่ไหม แม่งดอกลำโพงข่อย
ไอ้หมดไปทางถึงไอ้ตัวตกใส่หัวเจ้านี่นั่น
เสียวออกอยู่นี่ไหม
มันเข่าไปได้ยังไงวะ มันเข่าป้องใดพี่น้อง
ไอ้ต้นบอกขนมผมไปกินพร้อม
เอ้ยคักบกูเฮ้ยมันเข่าไป ใครอยู่ในหันมันรีตะโดนแล้ว
ห่วย
ตาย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 งานเขาแล้ว
เป็นทางเลยเปิดให้มันทะลุเลย
เอา ตัวออก ไม่เช็คก้อนใบนี่
ใส่ความว่าการตาตัว
ไม่ยังขึ้นรถแล้วทางขี่ สว่านไฟฟ้าอยู่ทางหลัง เรียงสามครับ นี่ขึ้นรถเรียบร้อยครับ คอนไว้จำเป็นครับมันนี่ นี้สิบสองใบครับ มีดอกทุกใบ เสียงกลางที่ใช้ก็เป็นตู้ M Audio นะครับ นะครับ เสียงกลางผม ของแท้ครับ
มันของแท้ของปลอม
โอ้ย้อนแสงขออภัยนิดหน่อย อันนี้ ถอดออกเช็คก่อนครับโมเมนหนูกัดหนาดอกคอยมุนอ้ายับเลยที โอ้ยมันคักบ่กู
อืมดอกถือๆหนึ่งดอก
งานเข่าเลยวะ
โอ้ยังไม่ซักออกได้บ่
โอ้ เกี่ยวได้แล้วครับ
ที่ใส่แล้วครับเดี๋ยวผมมาผมมา
เดี๋ยวเด้อครับ พุ่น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  ยุติกน้ำเอาติ๊กน้ำนั่นก็ได้ น้ำกินนั่นแหละ แม่งจกหนูออกมันก็น่ะมันมีบ่เนี่ยเอาไม้มาเคลียร์นั่นนั่นนั่นเล็กเล็กเล็ก มันเข้าไปทางไหนยังไงวะคืออยากรู้จักแต่ว่าเบาๆเด้อให้มันขูลงทางหุ่น แม่งมึงครับ มึงคักบ่บัดนี้
เขาไปด่านะจับ
ฮะ
นี่ตัววะ
หนูน้อยบ่วะเข้าไป มีฮอดขี้ทางพี่ ดังบ่น้อเนี่ยนี่
เอาทางนี้ห้องน้ำเนาะทางนี้ห้องนอนเนาะ
บ่ <laughs> มีห้องน้ำห้องนอนพร้อม
เออ ว้ายจะคนยังมีเนาะ
โอ้ ยหรูหราขนาดเลยหนู
เมื่อเมื่อกี้ที่มันขี่ในป่าที่เมื่อกี้
พู้นน่ะหนู
แต่เจ้าไปเกี่ยวเขาเจ้าขี่ในป่ากันเหรอเจ้า
ขี้หนูเต็มเลย แม่งยมดอกมันกันน่ะ ยมได้วะ ดังแคกๆวะ ขาดบ่มีหูขาดบ่
บ่ ตรงนี้
ดังบ่เนาะเนาะ โอ้สังกะสีดังแท้ๆเลย
ขอเอาเถอะเพียงเหรอ
<laughs> ไม่กวดกวดออกแน่ลูกเพี้ย
เรากวนว่าอยู่ติด
ว้ายขี้หนูไหม อ่ะ
โอ้มันน่ามาก
<laughs>
ผมไม่ได้ผมไม่อยากออกช่องยูทูบ
น้ำ น้ำแข็งอยู่กระติกโอ้ยอยู่ถังน้ำแข็ง เอารอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าจะไปทดสอบเสียงกันที่บ้านงานกันเลย อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ